ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย One Stop Service ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งอยู่ที่อาคารหมายเลข 4 ชั้น 1 กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการตามวันและเวลาราชการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ข้าราชการ ข้าราชการประจำการ ข้าราชการบำนาญ และทายาท ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย มีหน้าที่ความรับผิดชอบ 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล 2. ด้านการเงิน 3. ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล ดังนี้ 1. การขอคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 2. การขอบำนาญเพิ่ม 3. การขอรับหนังสือรับรองเบี้ยหวัด 4. การขอรับใบประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 5. เรื่องอื่น ๆ เช่น ติดต่อขอคำสั่งเกษียณอายุราชการ ด้านการเงิน ดังนี้ 1. การขอหนังสือรับรองการหักภาษี ณ ที่จ่าย 2. การเบิกค่ารักษาพยาบาล 3. การเบิกค่าการศึกษาบุตร 4. การขอรับเงินช่วยพิเศษกรณีข้าราชการถึงแก่ความตาย 5. การขอหนังสือบำเหน็จค้ำประกัน 6. การขอใบสั่งจ่ายเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ดังนี้ ข้าราชการประจำการ ข้าราชการบำนาญ และทายาท สามารถร้องเรียนร้องทุกข์ได้ทั้งหมด 5 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 เว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย ช่องทางที่ 2 ยื่นเรื่องด้วยตนเองที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย ช่องทางที่ 3 โทรติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย ช่องทางที่ 4 การส่งเอกสารผ่านทางไปรษณีย์ ช่องทางที่ 5 ติดตามเรื่องผ่านระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอบเขตและหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่องอื่น ๆ ดังนี้ 1. ประสานงานและอำนวยความสะดวกให้การปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆ 2. ให้คำแนะนำแก่ทายาทในการยื่นเรื่องขอรับบำเหน็จตกทอด 3. การขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ 4. ประสานกรมกำลังพลทหารเกี่ยวกับการขอกองทหารเกียรติยศ โครงสร้างการบริหารของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทยประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักบริการสิทธิประโยชน์กำลังพลกรมสารบรรณทหาร เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย รองผู้อำนวยการสำนักบริการสิทธิประโยชน์กำลังพลกรมสารบรรณทหาร รองเจ้ากรมการเงินทหาร และผู้อำนวยการกองการสารสนเทศ สำนักประชาสัมพันธ์ กรมกิจการพลเรือนทหาร เป็นรองผู้อำนวยการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย ผลการดำเนินงานของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย ตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 1. ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพลจำนวน 106 ราย 2. ด้านการเงินจำนวน 890 ราย 3. ด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์จำนวน 60 ราย ยุติเรื่องแล้วจำนวน 30 เรื่อง และอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 30 เรื่อง ข้าราชการประจำการ ข้าราชการบำนาญและทายาท สามารถเข้าร่วมกลุ่ม LINE Official หากมีปัญหาข้อขัดข้อง กรุณาติดต่อกองเทคโนโลยีและดิจิทัล สำนักบริการสิทธิประโยชน์กำลังพล กรมสารบรรณทหาร โดยโทรสอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0 2572 1833 ด้านการเงิน โทร 0 2572 1614 ด้านสิทธิประโยชน์กำลังพล และด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ โทร 0 2572 3564 หรือ 0 2572 2283 ทางศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย ขอเตือนภัยข้าราชการประจำการ ข้าราชการบำนาญและทายาท อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ บุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จของกองบัญชาการกองทัพไทย และทางศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ จะไม่มีการโทรติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ และแจ้งอัปเดตบัญชีเงินเดือน หรือให้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อกดลิงก์ต่างๆ